ความงามภายนอกโรยราลงทุกขณะ แต่ความงามแห่งใจจะผลิบานตลอดกาลนะ นครพาราณสี มีหญิงงามนามว่ามณีจันทร์ งามผ่องดังจันทร์วันเพ็ญ ผู้คนทั้งเมืองพากันกล่าวขานว่างามเหนือสตรีทั้งปวง ทุกเช้านางนั่งหน้ากระจก หวีผมทาแป้งทัดดอกไม้หอม แล้วทอดมองเงาตนด้วยใจหลงไหล แต่ยิ่งมอง ใจก็ยิ่งกลัวว่าสักวันความงามจะโรยรา วันหนึ่ง นางนั่งในศาลาใกล้สระบัว หญิงรับใช้หวีผมให้พลางเอ่ยชมว่าพระนางงามนัก ผิวผ่องดังแสงเดือน นางหัวเราะเบาๆ พลางตอบ หากข้างามได้เช่นนี้ จนแก่เฒ่าคงสุขนักหนา ขณะสนทนาอยู่นั้น พระภิกษุรูปหนึ่งนั่งสมาธิใต้ต้นโพใหญ่ริมสระท่านเป็นศิษย์ในสำนักพระพุทธองค์ ได้ยินถ้อยคำของนางโดยบังเอิญ จึงกล่าวอย่างอ่อนโยนว่า แม่หญิงเอ๋ย ดอกบัวที่งามที่สุดในสระ ย่อมเหี่ยวง่ายที่สุดเมื่อแดดแรงกล้า นางมณีจันทร์ยิ้มพลางตอบ ข้ามีเครื่องหอม เครื่องประทินจะทำให้ความงามคงอยู่ได้ พระภิกษุแย้มสวนเบา สิ่งที่เรียกว่างามนั้นเป็นเพียงเปลือกแห่งดิน น้ำลมไฟ แม้ทองคำก็ปิดความแก่ ความเจ็บ ความตายมิได้ นางนิ่งคิด มองดอกบัวในสระที่เริ่มปิดกลีบ แล้วเอ่ยถามเสียงแผ่ว ถ้าเช่นนั้น เหตุใดมนุษย์จึงพากันหลงไหลในความงามเล่าเจ้าคะ พระภิกษุตอบด้วยเมตตา เพราะคนทั้งหลายมองเห็นแต่เงา มิได้เห็นเนื้อแท้ ดุจเงาจันทร์ในน้ำงามเพียงชั่วครู่ แต่จับต้องมิได้งามแท้ อยู่ในใจที่พ้นจากความหลงนั้น ต่างหากนางวางกระจกลงเบา แล้วพึมพำว่า บัวงามยังโรย ความงามของเราก็ไม่ต่าง พระภิกษุพนมมือพลางเอื้อนถ้อยสุดท้ายว่า เมื่อใดเจ้ารู้เห็นความไม่เที่ยง เมื่อนั้นเจ้าก็งามจากภายในแล้ว ยามอาทิตย์ลับขอบฟ้า นางมณีจันทร์ยืนมองเงาตนในน้ำอีกครา แต่ครั้งนี้มิใช่ด้วยความหลงไหล หากแต่ด้วยความเข้าใจ คำของพระภิกษุดังแผ่วเข้าไปในหัวใจของนาง นางเงยหน้ามองดอกบัวในครั้ง บัวที่เมื่อครู่ยังงามสะพรั่ง บัดนี้เริ่มโรยด้วยแรงลมเย็นยามเย็น หยาดน้ำบนกลีบบัวร่วงหล่นลงสู่สระสะท้อนแสงอาทิตย์สุดท้าย ราวกับน้ำตาแห่งธรรมที่ค่อยๆ ปลุกใจให้ตื่นจากความหลงไหล เห็นนางวางกระจกลงเบาๆ แล้วพึมพำกับตนเอง ดอกบัวงามแท้ก็ยังโรยร่วง ความงามของเราคงไม่ต่างไป พระภิกษุพนมมือขึ้นช้าๆ เมื่อใดเจ้ามองเห็นความไม่เที่ยง เมื่อนั้นเจ้าเริ่มงามจากภายในแล้ว นางมณีจันทร์ยืนอยู่ริมสระบัว มองเงาของตนในน้ำอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มิใช่ด้วยความหลงไหล หากแต่ด้วยความเข้าใจงามที่ไม่โรยรา คือจิตที่เปี่ยมเมตตาและสงบ เสียงระฆังเย็นจากวัดไกลๆ ดังขึ้นพระภิกษุหลับตาเข้าสมาธิอีกครั้ง สายน้ำในสระนิ่งสงบ ส่วนหญิงสาวผู้เคยหลงในเงา